สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องพระบ้าน by หนูสุ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะ ที่ 083437 นะคะ 4753 083437 นะคะ 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มค่ะนะ สายด่วนปิดด่วนกันเข้ามาได้นะจ๊ะ วันนี้นะคะ ทางช่องพระบ้าน by หนูสุมาใน EP ที่ 322 ราคาเดียวนะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะ ทั้งคลิปเลยองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1000 ค่ะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการแรก <coughs> รายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ พี่ๆจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตปรับไฟก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า เนี่ยนะ จะได้ชัดๆกันนะจ๊ะ รายการที่ 1 นี้นะจ๊ะ องค์นี้เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพระขุดสระนะคะ เอ๊ะ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้เป็นพระเนื้อดินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆสภาพยังดูดีอยู่นะคะ เนี่ยนะคะ เขาเรียกพระอะไรก็จำไม่ได้นะจ๊ะพี่จ๋า พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่จ๋า นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 1 300 บาทจ้ารายการที่ 1 องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1000 นะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ 1 นี้ 300 บาท เป็นพระเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นพิมพ์ผ่าปาก เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ สภาพเก่าเลยนะคะ เหรียญนี้ สภาพเก่าเก็บเลยนะคะ ยังดูดีอยู่นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปาก เนี่ยนะคะ มีเส้นผ่าปากสีสวยเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 2 นี้นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่2รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3นี้นะคะ เป็นพระ เขาเรียกพระอะไรนะเดี๋ยวนะ พระวัดบ้านแหลมนะจ๊ะนะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยตัวเหรียญสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะเหรียญนี้ คราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆจะเห็นชัดเจนเลยนะจ๊ะ เหรียญวัดบ้านแหลมนะจ๊ะไม่ทราบจังหวัดนะคะพี่ขา เนี่ยนะ เหรียญวัดบ้านแหลมนะจ๊ะเก่าๆมันๆสภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะคราบกุคราบเก่าคราบเขียวมรกตเห็นชัดเจนเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่3 300 บาทนะจ๊ะ300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่4รายการที่4นี้นะคะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะโอ้โหสภาพสวยมากๆนะคะองค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะเป็นพระเนื้อผงนวลๆหนึบๆนะคะมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะจ๊ะมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะสภาพดีเลย สวยนวลตาแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่4จ้ะ300 บาทนะคะ300 บาทรายการที่4เนี่ยนะคะสมเด็จหลวงปู่ภูนะจ๊ะ300 บาทรายการที่4นะจ๊ะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่5 <coughs> รายการที่5นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณจ้ะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะมีโค้ดด้านหน้าเนื้อสีเงินเงินดำดำแบบนี้เลยนะคะเขาเรียกเนื้ออะไรไม่ทราบนะเป็นเนื้อแบบนี้เลยจ้ะ องค์จริงก็เป็นเนื้อแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยนะ เนี่ยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะจะเงินก็ไม่เงินนะคะจะลมดำก็ไม่แน่ใจนะคะน้องก็ไม่ได้ถามเจ้าของเขานะคะว่าเขาเรียกเนื้ออะไรนะ ด้านหลังค่ะเขาจะเขียนปี37ค่ะเป็นยันแบบนี้เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะเป็นเหรียญรุ่นอุดมโชคอุดมทรัพย์นะคะแล้วก็อุดมลาภ เป็นเหรียญแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ ใบหน้าชัดเจนมีโค้ดด้านหน้าหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะเส้นนิ้วมือสวยๆเห็นเส้นนิ้วเท้าชัดเจนเลยนะคะเหรียญนี้ เป็นเหรียญปี37รายการนี้นะคะเป็นรายการที่5 300 บาทจ้ะ300 บาทรายการที่5รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่ 6 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพิมพ์แมงกะบี้นะจ๊ะเนื้อสีทอง น้องเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมพิมพ์แมงกะบี้นะคะ เนื้อสีทองสวยแบบนี้เลยนะคะ สวยสภาพเก่ายังดูดีแบบนี้เลยจ้ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 6 นะคะ 300 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ พิมพ์แมงกะบี้ไม่ทราบปีสร้างนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อสีทองสีสวยแบบนี้เลย หน้าตาท่านชัดเจนนะคะ สวยเดิมสภาพดีเลยนะ เก่าๆเลยนะคะ รายการที่ 6 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 7 รายการที่ 7 นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ เหรียญหลวงปู่มั่นมีตัวหนังสือด้านหน้านะคะ ตัวเหรียญสีสวยหน้าตาท่านชัดเจนแบบนี้เลย เส้นเหรียญนะคะ โอ้โห นี่นะ ดูเส้นเหรียญเลยนะคะเนี่ยนะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ เส้นเหรียญสวยสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เส้นเหรียญเม็ดตาขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนปี 2519 จังหวัดอุบลนะจ๊ะพี่จ๋า เป็นเหรียญรุ่นที่ 1 นะคะ เหรียญอาจารย์มั่นรุ่นที่ 1 ปี 2519 นะจ๊ะ จังหวัดอุบลนะคะ ขอบข้างสวยนะคะ องค์นี้จะมีห่วงในตัวค่ะ มาพร้อมห่วงก็ไปพร้อมห่วงแบบนี้เลยนะจ๊ะ เนี่ยนะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลย ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพดีมากๆนะจ๊ะ รายการที่ 7 นี้ 300 บาทจ้ะ 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 7 จ้ะ รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 ค่ะ เนี่ยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 สภาพเก่าแบบนี้เลย เนี่ยนะจ๊ะ สภาพเก่าแบบนี้เลย ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยไฟไหม้หรือเปล่านะจ๊ะ เนี่ยนะ น้องได้มาแบบสภาพแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 นะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลย มีเสียงกิ่งนะจ๊ะ มีเสียงกิ่ง เก่าๆเขียวๆนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่ 8 300 บาทจ้ะ 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าจะได้ไม่พลาดนะคะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะ ราคาองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ จัดส่งฟรีกันนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ 8 นี้ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะจ๊ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองแดงรมดำนะจ๊ะองค์นี้ใบหน้าชัดเจนสภาพเหรียญเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ เก่าๆเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2511 นะคะ เป็นยันแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้จะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติก เก่าๆนะคะ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังพร้อมใช้เลยค่ะ รายการที่ 9 นี้นะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 10จ้ะ รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสด วัดกาหลงนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ เหรียญหลวงพ่อสดวัดกาหลงนะคะ เหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเขียนปี 2521 นะคะ ด้านหลัง จะเป็นปี 2521 ตัวเหรียญเก่าๆ สภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญในตัวห่วงเชื่อมในตัวแบบนี้ เป็นเหรียญมีห่วงในตัวแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนดูดีแบบนี้เลยจ้ะ สภาพดีสภาพสวย รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดกาหลงนะคะ 300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋าองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ 10 นี้ 300 บาทจัดส่งฟรีนะจ๊ะทุกรายการกันเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 นี้นะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเนื้อสีทองนะจ๊ะเนี่ยนะ เหรียญจอบใหญ่นะคะ เป็นเนื้อ สีทองสีสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน เนื้อสีทองสีสวยคราบสาแดงขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เหรียญแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 11 300 บาทจ้ะ300 บาทรายการที่ 11 นะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ เหรียญนี้ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะสวยๆเก่าๆเลยค่ะ ใบหน้าท่านชัดเจนนะคะ มีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ ด้านหลังเขียนปี 2518 นะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปี 2518 ค่ะ สวยเดิมสภาพดีขอบข้างสวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยสภาพดีหน้าตาชัดเจนเลย รายการที่ 12 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 รายการที่ 13 นี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลย มันๆสภาพใช้นะคะ เป็นพระเนื้อดินแห้งๆ มันๆสภาพใช้แบบนี้เลยนะคะ รอยตัดขอบข้างสวยนะคะ ด้านหลังจะติดเห็นรอยนิ้วมือแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะติดเห็นรอยนิ้วมือแบบนี้เลย มวลสารเม็ดแร่สวยสภาพดี ขอบข้างรอยตัดสวยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะพี่จ๋ารายการที่ 13 นี้ 300 บาทนะคะ 300 บาทรายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีอยู่นะคะ องค์นี้สภาพยังดีอยู่ เนี่ยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ รอยตะไบใต้ฐานสวยเลยนะคะ สภาพดีนะคะ รายการที่ 14 นี้ 300 บาทจ้ะ300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์จ้ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันด้วยนะคะ ด้านหลังมีรอยยันแบบนี้ด้วยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงขอโทษทีค่ะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะคะ เนี่ยนะ พระเนื้อผงคุกลักนะคะ เก่าๆสวยๆสภาพดีสภาพเก่าเก็บแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15จ้ะ300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ300 บาท พี่ๆท่านไหนนะจ๊ะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาไปต่อกันได้ทุกคลิป ทุก EP กันเลยนะจ๊ะจัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะที่ 083 437 4753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจัดส่งฟรีกันนะคะ กดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่อง กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวาได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 16 รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่คุดนะคะเนี่ยนะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่คุดสภาพใช้ค่ะ สภาพสวยมันๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นแร่ดอกมะขามชัดเจนเลยนะคะเนี่ยนะ เห็นแร่ดอกมะขามลอยๆชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่คุดนะจ๊ะ ผงจุกเก่าๆแบบนี้เลย นะ รายการที่ 16 นี้ค่ะ 300 บาท รายการที่ 16 นะจ๊ะ300 บาทค่ะ รายการที่ 16 เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่คุด เป็นพระเนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทนะจ๊ะ300 บาท องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่ 16 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 17เนี่ยนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อชินค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เป็นพระเขาเรียกหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย ทรงสี่เหลี่ยมเล็กๆ เหมือนหลวงปู่สุขเลยนะคะ องค์นี้นะ เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้นะคะ 300 บาท มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบ มาสภาพไหนไปสภาพนั้นนะจ๊ะพี่จ๋าจัดส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะพี่จ๋า นะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 17 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะเป็นรายการที่ 18 องค์นี้นะคะเป็น พระปิดตานะคะ พระปิดตาเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปิดตาเนื้อชินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้นะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 18 ค่ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อชินแห้งๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 เนี่ยนะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ องค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆสวยๆนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ ใต้ฐานรอยตะไบสวยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้มีห่วงค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 นะจ๊ะพี่จ๋า300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะจ๊ะพี่จ๋า จัดส่งฟรีทุกรายการกันเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มนะ ไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะ นอกพื้นที่น้องก็ไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นรายการที่ 19 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะ น้องส่วนตัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จเอาเป็นว่าเป็นพระสมเด็จเนื้อผงแล้วกันเนาะเนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ เก่าๆหนึบๆแบบนี้เลย เจ้าของเดิมเห็นเขาเรียกว่าเนื้อเน่านะคะ เนื้อเน่าๆนะจ๊ะแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อผงแบบว่าเก่าแบบนี้เลย แต่เห็นเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อเน่านะจ๊ะ ไอเราก็ไม่เข้าใจนะ พี่ๆดูกันเอาเองเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ เม็ดแร่มวลสารสวยชัดเจนนะคะ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ จะเป็นรายการที่ 20 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นเหรียญหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เลย เขาเรียกเนื้ออะไรก็ไม่ทราบนะ สีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโตนะคะ เหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ จะเขียนว่า3 3อะไรเนี่ยสามศีลนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ สามศีลนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญกลมค่ะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 หน้าตาสวยท่าน หน้าตาท่านสวยนะคะ ชัดเจนดูดีแบบนี้เลยนะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าแห้งสภาพดี เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ด้านหลัง เนี่ยนะ สวยๆแบบนี้เลย เนื้อแห้งๆนะคะ เก่าๆ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ คราบไขขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะ องค์นี้นะคะ ขาวๆนี่เป็นคราบไขนะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ สวยสภาพดีเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 เนี่ยนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ กดสั่นกระดิ่งด้านบนมุมขวากันไว้เลย จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะ ราคาไปต่อกันได้ทุกคลิปทุก EP กันเลยนะจ๊ะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สายด่วนปิดด่วนกันได้เลยจ้ะที่ 083 437 4753 นะคะ 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยจะส่งฟรีนะคะพี่ขา ซื้อมาซื้อน้อยน้องจะส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะจ๊ะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 เลยค่ะ นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 นี้นะคะ เป็นเหรียญแปะลงสี เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่านะคะเนี่ยนะคะ เหรียญแปะลงสีนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้เลย สวยนะคะ สภาพดีแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นยันตัวหนังสือภาษาจีนนะคะ เขียนปี 19 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญแปะลงสีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาท เป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นที่ 1 นะคะ เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าแบบนี้ 300 บาท รายการที่ 23 รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เนื้อเป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ เส้นเหรียญสีสวยนะคะ เห็นไหม นี่นะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเนื้อสีเงินๆแบบนี้เลยจ้ะสภาพดีนะคะ ด้านหลังเขียนปี 2511 ค่ะ เส้นเหรียญสวยนะคะเนี่ยนะ เส้นเหรียญสวยเลยนะจ๊ะ สภาพดีนะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ มีห่วงพร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการที่ 24เนี่ยนะคะ 300 บาทนะจ๊ะ รายการที่ 24 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คาบกุคาบเก่าคาบไข่นะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนี่นะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ 300 บาท รายการที่ 25 สวยเดิมสภาพดีนะคะ เป็นเนื้อผงคุกลักแห้งๆเก่าๆแบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆนะคะ เป็นพระเนื้อผงหนึบๆเก่าๆแบบนี้เลย มีรอยลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆเลยนะคะ องค์นี้ สภาพดีสภาพสวยเลยนะจ๊ะ เนี่ยนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย เป็นพระเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆหนึบๆแห้งๆแบบนี้นะคะ สภาพยังดูดีอยู่นะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมารายการที่ 26 นะจ๊ะ 300 บาทเท่านั้นจ้ะ 300 บาท เนี่ยนะคะ รายการที่ 26 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 นี้นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราช ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญพระพุทธชินราชนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆเก่าๆสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะจ๊ะ เป็นรายการที่ 27 300 บาทนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลยนะ ไม่มีแกะไม่มีแยกนะจ๊ะ มาพร้อมกรอบแบบนี้ นี่นะคะ พระพุทธเหรียญพระพุทธชินราชไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะจ๊ะ เก่าๆแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกหนาๆกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่ 27จ้ะ300 บาทนะคะ 300 บาทรายการที่ 27 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 ค่ะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ รายการที่ 28 เป็นพระ อันนี้เขาเรียกว่าพระอะไรก็ไม่ทราบนะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อชินนะจ๊ะพี่จ๋า น้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆเลยค่ะ องค์นี้นะคะคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ พระเนื้อชินนะคะ องค์นี้เป็นองค์ใหญ่เหมือนกันนะ องค์ใหญ่เหมือนกันนะจ๊ะคราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ สภาพดี เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนดูดีแบบนี้เลย รายการที่ 28 300 บาทค่ะ เป็นพระเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ คราบกุคราบเก่านะคะ เนื้อชินแห้งๆคราบแบบนี้นะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนเลยนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ 300 บาทนะคะ 300 บาท องค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จัดส่งฟรีอีกต่างหากนะจ๊ะพี่จ๋าไม่บวกเพิ่มจากรายการเดียวเลยนะคะ ไม่บวกเพิ่มเลยนะ เนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 จ้ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ พี่ๆท่านไหนนะจ๊ะสนใจ แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะจ๊ะ หรือสายด่วนปิดด่วนได้เลยจ้ะที่ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะจ๊ะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันเข้ามาทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ